สวัสดีครับซีเกมธนวัฒน์สรรพคุณครับ รุ่นที่ สิบเจ็ด ครับผม นี่ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยจี้หนานครับผม คณะการสอนภาษาจีนเพื่อชาวต่างชาติครับ ผ่านทางคุณครูครับผม
关注生活，让自己变得快乐，放弃执着，天气就会变得不错。每次走过都是一次收获。还能什么做对的选择？
การสอนนะครับก็ ดีนะครับสามารถที่จะ สอนตามความถนัดแล้วก็
过去的就让它过去吧，
ทักษะภาษาเดิมของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับผม
别管那是一个玩笑还是谎话。路在脚下，其实并不复杂，
กิจกรรมที่ชอบที่สุดก็จะเป็นการเชิดสิงโตครับ
只要记得你是。
ก่อนไปและหลังไปนะครับ ภาษาจีนมีความพัฒนาขึ้นมากจริงๆครับ แล้วก็มีความกล้าที่จะพูดภาษาจีนมากกว่าเดิมครับผม ก็ตอนนี้ก็เอาภาษาจีนนะครับ ที่เรียนจากโครงการไปใช้ใน
我还是从前那个少年，没有一丝
ใน การเรียนจริงๆในห้องครับ อย่างเช่นวัฒนธรรมภาษา
改变。
อะไรหลายๆอย่างที่ในโรงเรียนไทยไม่ได้สอนครับ
时间只不过是考验，种在心中信念丝毫未减。眼前这个少年还是最初那张脸。
เพื่อนร่วมโครงการดีครับผมทุกคนน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากครับ
面前再多艰险不退却，Say never never give up like a fire。
พี่ เลี้ยงดูแลเอาใจใส่มากครับ น่ารักมากๆเลยครับผม ความประทับใจมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นรุ่นพี่พี่เลี้ยงนี่แหละครับ ที่คอยดูแลพวกผมนะครับ
关注生活，让自己变得快乐。
พวกพี่ก็คือ ดูแลจริงๆครับตลอดทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็จริงใจมากๆเลยครับ
放弃执着，天气就会变得不错。每次走过都是一次收获。还能什么做对的选择？过去的就让它过去吧，别管那是一个玩笑还是谎话。路在脚下，其实并不复杂。